สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ มาที่แปลงนาของคุณแม่
คุณแม่บุญส่งจันทโมโส
ที่นาอยู่ที่ไหนคะ
ที่นาอยู่คลอง20
ตำบล
ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่ตรงนี้นะคะ กี่ไร่จ๊ะ
17 ไร่จ้ะ
17 ไร่ เพราะ 19 ไร่ที่ถ่ายไปก็คือ นาของคุณแม่มีอยู่2ฝั่งคลองนะคะ อีกฝั่งคลองหนึ่งเป็น 19 ไร่ อีกฝั่งคลองหนึ่งเป็น 17 ไร่ ฝั่งนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
พันเบอร์5
ฝั่งนี้ข้าวพันธุ์เบอร์ 5 นะคะ อายุข้าว
อายุข้าว50 วัน
แล้วตัวนี้นะคะ คุณแม่ใช้นี่สีน้ำตาลนี่คืออะมิโนบาวจ้ะ หมักเทือก
เอาไม่
คุณแม่ใช้หมักเทือกนะคะ พื้นนานี้ใช้ไปกี่ขวดคะ
2 ขวด
2 ขวด แล้วก็ฉีดโฟทีนะคะ ฉีดโฟทีรอบนี้ฉีดไป1รอบเองเนาะ
1 รอบเอง
1 รอบ เพราะว่าตอนแช่ข้าวคุณแม่ใช้แช่ข้าวด้วยนะคะ ข้าวก็เลยงามนะคะ รู้สึกว่าข้าวนี้
ข้าวงอกดีแท้ข้าว
ตอนแช่ข้าวคุณแม่บอกว่าข้าวงอกดี แล้วก็ตอนนี้ข้าวรู้สึกว่าเขียวไปตั้ง คุณแม่ข้าวคุณแม่เป็นยังไงมั่งที่ดู
คล้ายๆกับเขียวต้นใหญ่
แม่เขาจะมาบอกความประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าหน้าที่แล้วเขาใส่ปุ๋ย3 รอบ ตันครึ่ง ตันครึ่งก็ประมาณ30 ลูก ไม่ใช่ประมาณเลย30 ลูกเลยค่ะหน้าที่แล้ว แต่หน้านี้เมื่อมาฉีดพ่นโฟทีแล้วก็หมัก
หมักไอ้นี่ก่อน
แช่ข้าวด้วยโฟทีแล้วหมักเทือกด้วยอะมิโนบาวพื้นที่ 17 ไร่ใช้ไป2 ขวดนะคะ ตอนนี้ แม่เขาใส่ปุ๋ย2 รอบนะคะ แต่ลดปุ๋ยไปได้
15 ลูก
15 ลูก แล้วก็ตอนนี้คือใส่ปุ๋ย15 ลูก เท่าว่าลดปุ๋ย15 ลูกนะคะ เท่าว่าคุณแม่ลดต้นทุนไปแล้วใช่ไหม โอ้
ลดต้นทุนไปแล้ว
ก็รู้สึกยังไง
รู้สึกประทับใจ
ประทับใจที่
ต้นสวย
ต้นสวยด้วย
ใหญ่
ต้นสวยใหญ่
ใบคาสวย
ใบสีคาแม่ชอบใบสีนี้
แล้วก็แน่นแบบใส่ปุ๋ยปีที่แล้วค่ะ
แน่นด้วย อ๋อ และที่แน่ๆคือแม่ลดต้นทุนไปแล้วปุ๋ย15 ลูก คือตังอยู่ในมือแล้วไม่ต้องจ่ายค่าปุ๋ยเพิ่มนะคะ โอเค เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ ก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ